ฟ้า
โมทรงดิน
โมทรงดิน
พุทธทรงศีล
พุทธทรงศีล
ทาทรงสมุทร
ทาทรงสมุทร
ยะทรงอากาศ
ยะทรงอากาศ
พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันตุ นะกาโร กะกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโล โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโล กัสสโปพุทโธ จะทเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนีโคตโม จะกันเต ยะกาโร สีอริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณัง มณี นวรัตนัง สีสะ หัสสะ สุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธปูชา ธรรมปูชา สังฆปูชา อัคคีทานังวรังคันทัง ศิวรีจมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธรรมะ สังฆะ อภิปูชยา มา วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ บูชาองค์พระพิฆเนศวรเทพเจ้าแห่งความสำเร็จขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหา และจะได้ขออนุญาตท่านอัญเชิญเทพยดาอารักษ์ที่สิบหกชั้นฟ้า ห้าชั้นดินได้เสด็จมาชุมนุมสโมสรสันนิบาตณพระมณีนาถอุโบสถ เพลงกระเจิงครับ และลมสวรรค์ลมเทพได้เสด็จมาพักกลางพิธีนี้ณบัดนี้ ท่านอำนาจโตสะอาดจะได้อัญเชิญเทพเทวดาเจ้า ทั้งแปดทิศได้เสด็จมา ร่วมพิธีมหามงคลณโอกาสบัดนี้
ทังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ วันทิตวาจริยปาทัง เมตตกตาริยกพิทยายังกัปโตสังวินาศตุติ สิริเทพยวิโยทยเมตันจะอาริยมเหสลังสังเขมาลสิทธิ โอมเทพเทวาที่ถึงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ อีกทั้งฤาษีมีหน้าทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์อิทธิลน ที่ประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ในงานพิธี บวงสรวงปู่พัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองตะโก ตำบลจันเสนอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้ อีกทั้งพระภูมิเจ้าที่เจ้ากุมภาลี ตั้งไปยะเอมิสถายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะ นะมะปิตวาศิรสานาโค ปะขะวิยังปริวาโลสัพพสัมปัตติสัพพทา ปุริทัสมิงทัตระโถมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเหอนุรักขันตุอาโลกเยนะสุเขนะจา อาคเนสมิงคันธโพจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเหเตโถจะเทวะปุญญโกเอเตจัตตาโรเทวมหาเทวา พุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาสมาคันตวา ธรรมคารวตาสมาคันตวาสังฆคารวตาสมาคันตวา เทวคารวตาสมาคันตวาอาคัจฉันตุปริพุนชันตุตวาหายะ อิโตจะตุลักโขจะเทวเสโถจะเทวปุญญโก หิลังวะทิพยสถานทั่วอมรกัน สัพพะอนันตกวาลผู้พบไกลวันสัพพะกอตมอกวังอาลขวาลีสิงขอนชนทลา ดำเนินเหินหาวสถานที่มามาตมรทิเทวสำนัก ขอพรท้าวลาละตังศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเทวกรุณาอภิบาลบำรุงรักษา ท่านนายอำเภอตาคลี ท่านกำนันตำบลจันเสนกำนันตำบลหนองกระเบียดท่านนายกองค์การบริหารตำบลหนองกระเบียด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจันเสนท่านสสธีระเดชสิริวรรณสารสสนครสวรรค์ และท่านผู้มีจิตศรัทธา ฝังลูกนิมิตณวัดหนองตะโกตำบลจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ขอทุกท่านจงเกษมสำราญมีพลานามัยสมบูรณ์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุเอาเครื่องเสียงทำเพลง ตรัสสันนิบาต
ณ บัดนี้เทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะ บารมีองค์พระพุทธเจ้าที่ประดิษฐานณยัง อุโบสถ วัดหนองตะโก ในวันนี้ข้าพเจ้าในหลวงศักดิ์นิจันแห้วแห่งศาลเจ้าพ่อนาคราชขอพระบารมี รองเจ้าคณะภาค วัดปากน้ำภาษีเจริญพร้อมด้วย บารมี หลวงพ่อเจ้าคุณ วัดจันเสนในวันนี้พร้อมด้วยพระเถราและเถระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งอาจารย์เป็นยังฝันอยู่อาจารย์อำนาจโตสะอาดได้อ่านราชโองการขอเทพเทวดาอารักษ์และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เสด็จมาดังบารมีของพระเดชพระคุณพระเทพมุนีรองเจ้าคณะภาคสี่วัดปากน้ำภาษีเจริญและบารมี หลวงพ่อเจ้าคุณเจริญได้อธิษฐานจิตอยู่ขณะนี้ขอเทพสวรรค์พระอาทิตย์ทรงปิดม่านแสงเมฆเทวดาอารักษ์ได้มาคุ้มณสถานที่ภูพระศรีมาฝังลูกนิมิตวัดหนองตะโกให้แล้วเสร็จไม่ติดไม่ขัดใดๆและบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เสด็จมาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงได้ประทานพรให้คณะกรรมการทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีณกาลบัดนี้ทุกท่านทุกประการเถิดสุขตัว อุโบสถวัดหนองตะโกขอให้ท่านได้ประทานพรด้วยคุณบารมี องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชองค์สมเด็จพระสุวรรณมหาราชและบารมี ราชวงศ์จักรีทุกองค์มีองค์พระหลวงรัชกาลที่เก้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระแม่พันปีหลวงทรงได้ประทานพรทุกท่านทุกประการเถิด
ขอ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาข้าวพระพุทธนะ อิมัง โสปะพยัญชนะสัมปันนัง
ปะเรียน
สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรั พุทธัสสะ โกเช มะ ลำดับต่อไปจะได้ถวายเครื่องราชปรีเทวปรีเทพเทวาที่อัญเชิญมายี่สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน วิษณุกรรมได้จัดสรรตำแหน่ง จะได้นำทุกท่านถวายขอความเป็นสมบัติประจำนะ โอม สีคเนสายะ นะมะหะ สิทธิ มหาอิทธิโย มหาลาโภ โอกาสพิทุนาขัง อุปปันนัง พระมโนจะ ศิวะเทโวจะ นารายโนจะ อินโท